สวัสดีครับเพื่อน กัลยาณมิตรชาวลัคนา ราศีพิจิกที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมากับการพยากรณ์ดวงพิเศษนะครับในช่วงปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายกลับมายังราศีมังกรนะครับในวันที่ 28 กันยายน ปี 2564 นะครับซึ่งวันนี้นะครับโค้ชโอก็จะมาพยากรณ์ดวงให้กับคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งโค้ชโอก็ให้หัวข้อในการพยากรณ์ไว้อย่างชัดเจนแล้วล่ะครับว่า คนค้าคนอุปถัมภ์ดีนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเพื่อน กัลยาณมิตรทั้งหลายที่มีความปรารถนาดีนะครับที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอโค้ชโอทีวีนี่แหละครับให้มันยืนยงคงกระพันไปชั่วนิรันดรท่านสามารถสนับสนุนรายการของโค้ชโอผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ 0393800577 ธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีชื่อนายชยันต์ วัลไชยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโค้ชโอจะมาพยากรณ์ดวงนะฮะของคนลัคนาราศีพิจิกแหละนะครับในช่วงปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายนะฮะซึ่งเป็นดาวใหญ่ในระบบจักรราศีนะครับซึ่งโค้ชโอก็ให้หัวข้อในการพยากรณ์ไว้อย่างชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วนะครับว่าคนค้าคนอุปถัมภ์ดีนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันภายในนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปตลอดกาลเลยนะครับยิ่งถ้าท่านกดไลค์มากเท่าไหร่ครับคลิปของโค้ชโอนี่ครับก็ยิ่งจะแพร่กระจายออกไปมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับถ้าท่านรักกันชอบกันครับกดกระดิ่งกด Subscribe เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากกันนะครับและที่สำคัญนะถ้าท่านกดแชร์หาเพื่อนๆด้วยโอ้โหครับถือว่าเป็นการโปรโมทส่งเสริมสนับสนุนรายการของโค้ชโอด้วยนะครับนะครับด้วยช่วยกันนะครับช่วยกันนิดนึงนะครับเอาตอนนี้มีคนเข้ามาชมคลิปชมไลฟ์กันจำนวนหนึ่งเนาะนะครับแต่ก็ยังไม่มากสักเท่าไหร่อ่ะหลายคนอาจจะไปฟังขับเฮากันอยู่เอาไม่เป็นไรนะครับถ้ามาฟังโค้ชโอไม่ทันค่อยกลับมารีรันมาฟังกันรอบอีกรอบหนึ่งก็ได้ไม่ว่ากันนะครับตอนนี้มีคุณวิภาพรนะฮะคุณสมปองนะครับคุณฟูนะฮะคุณอีฟชัยนาทนะฮะที่ส่งข้อความสติกเกอร์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปถึงเรื่องของการพยากรณ์ดวงกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนเรามาดูในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับในช่วงเดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคมปี 2564 นะครับว่าจะมีผลต่อดวงชะตาของคนลัคนาราศีพิจิกอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับโค้ชโอขออนุญาตอธิบายในจุดกำเนิดจุดวาสนาของคนลัคนาราศีพิจิกก่อนนะครับคุณอยู่ในตรงตำแหน่งลอลิงเหลืองแดงๆนะครับเห็นไหมครับท่านอยู่ในจักรราศีที่8ของดวงเมืองดวงโลกนะครับคนลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวประจำตัวดาววาสนาคือดาวพระอังคารนะครับซึ่งดาวพระอังคารนะครับในช่วงเดือนกันยายนเป็นยังไงบ้าง6กันยายนเดินเข้าตำแหน่งราศีกันนะฮะใครว่าอยู่ในตำแหน่งราศีกันภพลาภะของดวงชะตานะครับนอกจากดาวพระอังคารเดินเข้ามาตำแหน่งภพลาภะแล้วนะครับดาวพระพุธเองก็จะเดินเข้ามากลุ่มร่วมนะฮะในช่วงวันที่17กันยายนนะครับมาครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุดด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี ดาวพระศุกร์ซึ่งมาลอยอยู่ล่วงหน้าแล้วนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงเดือนสิงหาคมแล้วนะครับพอเข้าเดือนกันยายนนะครับ8กันยายนดาวพระศุกร์ก็เดินย้ายออกนะฮะซึ่งจะกลุ่มร่วมกับดาวพระศุกร์อยู่ประมาณสัก2วัน3วันนะครับแต่ว่าได้ตำแหน่งดีนะครับเพราะว่าดาวอังคารเองเนี่ยตกตำแหน่งภพลาภะดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณนะฮะ และที่สำคัญนะมันมีดาว ลาภะคือดาวพระพุธนั่นแหละนะครับมาเป็นเกษตรเป็นมหาอุดกลุ่มร่วมด้วยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือมีดาวพระอาทิตย์เข้าตำแหน่งภพลาภะด้วยนะฮะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เข้าตำแหน่งราศีกันวันที่17กันยายนนะฮะ เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวอุปถัมภ์ค้ำโชคของคนลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับแล้วเข้าตำแหน่งภพลาภะเนี่ยฮะถือว่าเป็นจังหวะดีของคนลัคนาราศีพิจิกเลยทีเดียวนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นดาวประจำตัวดาววาสนาอยู่ในภพลาภะก็ต้องมีโชคมีลาภถูกไหมครับมีความอุดมสมบูรณ์มีโอกาสประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังในสิ่งที่ปรารถนาในทุกประการครับแล้วโชคลาภที่ว่านี้เป็นไงฮะยิ่งใหญ่ไหมก็ดาวพระพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดดาวลาภะของคุณถูกไหมฮะแล้วมีดาวการงานของคุณคือดาวอาทิตย์เข้ามากลุ่มร่วมด้วยนะครับแล้วก็เป็นดาวอุปถัมภ์ค้ำโชคของคุณด้วยทำให้สภาวะการงานก็ดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นถูกไหมครับทำให้คุณนะครับประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานการค้าการขายการลงทุนไปด้วยนะครับและที่สำคัญนะคนลัคนาราศีพิจิกครับอย่างที่โค้ชโอพยากรณ์มาในหลายๆคลิปเลยนะครับบอกว่าคนลัคนาราศีพิจิกนะคุณมีดาวพระราหูเล็งลักอยู่ถูกไหมฮะเล็งมาตั้งแต่10กันยายนนั่นแหละนะครับซึ่งไม่ได้เกณฑ์อุดมเขาเรียกว่ากีตะอุดมเกณฑ์หรือเกณฑ์เศรษฐีนะฮะถ้ามีดาวพระราหูเล็งขนาดนี้และดาวพระราหูอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภครองตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะครับตามความเชื่อของคัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทนะฮะสายฮินดูรายันซึ่งแตกต่างกับโหราศาสตร์ไทยที่เรียกว่าเป็นนิดนะครับเพราะว่ามันก็แตกต่างกันแหละนะครับเอาว่าคติความเชื่อมันต่างกันไปนะครับโค้ชโอคงไม่ต้องอธิบายที่มาที่ไปหรอกเพราะอธิบายมันเยอะ <laughs> นะครับต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวราหูเล็งลักนะฮะได้ตำแหน่งเป็นกีตะอุดมเกณฑ์เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นมหาอุดด้วยก็ยิ่งทำให้คนลัคนาราศีพิจิกเป็นไงครับไม่ตกต่ำย่ำแย่หรอกครับไม่มีคำว่าเสื่อมไม่มีคำว่าถอยไม่มีคำว่า อยู่ในภาวะคับขันเป็นอันขาดถูกไหมครับถึงจะมีโอกาสเจอปัญหามีอุปสรรคเข้ามาคุณก็สามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ก็มีเงื่อนไขเดียวที่โค้ชโอบอกว่าถ้ามันไม่เป็นอย่างที่ว่าเนี่ยหนึ่งนะครับคุณจะต้องมีดาวมฤตยูกุมลักษ์ดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งเล็งลักษ์ดาวมฤตยูตำแหน่งภพพันธุดาวมฤตยูตำแหน่งภพการงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะฮะที่จะทำให้ดวงชะตาเนี่ยไม่เป็นอย่างที่ว่าเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยทำลายฤกษ์ดีเกณฑ์ดีต่างๆออกไปนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกอาจจะต้องมาลองเช็คดวงเช็คชะตาดูบ้างว่าพื้นดวงชะตาตัวเองเป็นอย่างไรแต่บางคนนะฮะถ้าไม่ได้มีเกณฑ์ของดาวมฤตยูสร้างความเสียหายให้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะอุดมสมบูรณ์ครับซึ่งประกอบกันกับดาวพฤหัสบดีนั่นนะครับซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณด้วยนะครับ แล้วก็เป็นดาวปุตตะของดวงชะตาด้วยดาวพฤหัสบดีนะครับในวันที่ 28 กันยายนนะฮะดาวพฤหัสบดีเดินถอยกลับมานะครับจากที่อยู่ตำแหน่งภพพันธุนะฮะแล้วก็ถอยกลับมาอยู่ตำแหน่งภพสหัชชะนะครับมากลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับซึ่งโค้ชบอกแล้วว่าคนลัคนาราศีพิจิกนะถ้าย้อนกลับมาดูในหลายคลิปคุณต้องได้เจอมิตรสหายรายใหญ่นะฮะคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในการค้าการขายการลงทุนถูกไหมครับยิ่งถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเพราะดาวพระเสาร์นี่เป็นตัวแทนของอสังหาริมทรัพย์ด้วยก็ยิ่งจะประสบผลสำเร็จดีถูกไหมครับถึงจะเจอในช่วงเหตุการณ์โควิดก็ตามเถอะแต่คุณก็มีโอกาสที่จะทำเงินทำกำไรนะครับจากธุรกิจดังกล่าวด้วยนะฮะหรือถ้าไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะทำธุรกิจใดๆก็ตามแต่คุณก็มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ลงทุนหรือคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเนี่ยนะครับเขามาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มกำลังความสามารถต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินกลับมากุมนะครับกับดาวพระเสาร์ในภพสหัชชะในวันที่28 กันยายนที่ว่านะครับจริงๆดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าตำแหน่งราศีมังกรเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจนิจคืออะไรอ่อนกำลังอ่อนปวกเปียกเลยดาวเสื่อมดาวถดถอยดาวไร้อำนาจวาสนาถูกไหมครับอ้าวแล้วมันจะดียังไงล่ะโค้ชโอก็พอดีบังเอิญมันมากลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์ครับซึ่งที่โค้ชโออธิบายมาหลายคลิปแล้วแหละว่ามันได้เกณฑ์โหราศาสตร์ที่เรียกว่านิจจพังคะราชาโยคนั่นหมายถึงว่าดาวใดก็ตามที่เป็นนิจนะครับพอมากลุ่มร่วมกับดาวที่เป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะครับความเป็นนิจนะครับมันก็เป็นโมฆะเสื่อมหายไปเลยกลายเป็นดาวที่ได้รับพลังจากดาวเกษตรเข้ามาร่วมกลายเป็นเกษตรเป็นมหาอุดในที่สุดนะครับเพราะนั้นมันตกตำแหน่งเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะดาวการเงินของคุณนะดาวพฤหัสบดีนะครับและเป็นดาวปุตตะดาวปุตตะพูดถึงลูกหลานบริวารพูดถึงคนสนับสนุนผลักดันถูกไหมครับ มันมาเป็นเกษตรอยู่ในภพสหัชชะสหัชชะพูดถึงอะไรพูดถึงเพื่อนฝูงสังคมมิตรสหาย เป็นตำแหน่งของลูกค้าคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับคุณด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกครับเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้ามาปุ๊บนะฮะแต่ว่ามันเป็นระยะสั้นนะครับประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับปลายเดือนกันยายนนี่8กันยายนไปถึงวันที่8พฤศจิกาดาวพฤหัสบดีครองตำแหน่งนี้นะครับนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะทำการค้าการขายมีการเจรจากับคู่ค้าคู่สัญญามีการเจรจากับเพื่อนฝูงสังคมมีการเจรจากับคู่ค้าหรือลูกค้ารายสำคัญรายใหญ่แล้วเขาจะให้โอกาสแล้วก็ยื่นความช่วยเหลือให้คุณนะครับแล้วเขาเรียกว่าเขาผลักดันในสิ่งที่คุณปรารถนาครบถ้วนบริบูรณ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกครับในช่วงห่วงเวลานี้นะคนที่มาค้าขายกับคุณคนที่มาอุปถัมภ์กับคุณเนี่ยนะครับเขาจะส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณแบบสุดๆไปเลยแบบที่คุณไม่คาดคิดเลยเฮ้ยมันจะช่วยเราขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> คุณต้องอ้าปากค้างงี้แน่นอนคนลัคนาราศีพิจิกครับโค้ชโอขออนุญาตสับเสาขาดว่าคุณนะครับมีคนค้าคนอุปถัมภ์ดีในช่วงห่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ตั้งแต่นี้แค่เดือนนิดๆถูกไหมครับพอวันที่8พฤศจิกาเดินถอยกลับไปอยู่ตำแหน่งราศีกุมนะครับในภพพันธุของดวงชะตาครับถามว่าเดินกลับไปครั้งนี้ปุ๊บดาวพฤหัสบดีวิปริตไหมไม่วิปริตแล้วนะครับเดินเป็นปกติเลยตั้งแต่วันที่10พฤศจิกายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเข้าตำแหน่งภพพันธุนะครับภพพันธุนะเขาเรียกว่าพฤหัสเป็น4นะครับมันเข้าตำแหน่งภพที่4หรือภพพันธุนี่แหละเขาเรียกว่าเข้าภพที่4เนี่ยความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบผลสำเร็จยิ่งๆครับเพราะว่าพฤหัสบดีเข้าภพที่4ก็เรียกว่าตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยได้องค์เกณฑ์ด้วยนะครับได้ความสัมพันธ์ร่ำรวยมั่งคั่งเลยแหละผมจะบอกว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนอกจากจะมีดาวพระราหูเล็งได้ตำแหน่งกีตะอุดมเกณฑ์แล้วถูกไหมครับยังมีดาวพฤหัสบดีเข้าตำแหน่งภพพันธุภพที่4เป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์เสียยิ่งกระไรนะครับจะบอกงี้นะ อุดมสมบูรณ์เสียยิ่งกระไรนะฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่8พฤศจิกาไปปุ๊บคุณก็ยิ่งดีต่อเนื่องดีต่อเนื่องดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอถึงดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าอยู่ตำแหน่งราศีมีนวันที่8เมษายนก็ไม่ได้เกิดปัญหาแล้วมันเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะของดวงชะตาอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดีต่อเนื่องนะผมบอกให้เลย ไม่มีอะไรมาหยุดมาฉุดมาล้างคุณได้กับวาสนาชะตาชีวิตที่จะรุ่งเรืองก้าวหน้าครับมีเหตุผลเดียวที่โค้ชโอขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าในพื้นดวงชะตาคุณมีดาวมฤตยูกลุ่มลักมีดาวมฤตยูเล็งลักมีดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งภพพันธุมีดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่ง ภพการงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันเนี้ยอาจจะมีปัญหาอาจจะไม่เป็นอย่างที่โค้ชโอพยากรณ์ต้องมาเช็คดวงตรวจสอบกันถึงเกณฑ์อื่นๆด้วยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมในดวงชะตาเมื่อดาวปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยส่งผลดีกับคุณนะครับทั้งขึ้นทั้งล่องถึงย้ายกลับไปตำแหน่งราศีกุมก็ยังดีต่อถูกไหมครับยิ่งย้ายไปอยู่ตำแหน่งราศีมีนยิ่งดี perfect ไปกันใหญ่เลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเอานะส่วนในเรื่องของการเงินเป็นไงครับเมื่อภาพดาวพฤหัสบดีเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าการเงินดีเลิศประเสริฐศรีใช่หรือไม่ใช่แน่นอนครับเพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวการเงินของคุณถูกไหมฮะครับเรื่องของความรักเป็นอย่างไรก็ดาวราหูเล็งรักครับเพราะฉะนั้นหลายคนนะครับมีความรักนะฮะผมขอให้เป็นความรักที่เปิดเผยนะครับอย่าเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคู่ในช่วงวันนี้ประกาศให้คนรู้นะครับไม่งั้นคุณจะถูกปิดบังซ่อนเร้นไปชั่วนิรันดร์นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดเผยประกาศให้คนรู้ครับนะฮะอย่าหลบๆซ่อนๆแล้วคนลัคนาราศีพิจิกนะครับมีดาวพระราหูเล็งอยู่อย่างเงี้ยไปจนถึงวันที่30มีนาคมปี65คุณมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครองคนรักที่ถูกอกถูกใจเป็นคู่แท้คู่จริงนะครับคู่ที่พากันมั่งคั่งร่ำรวยเสียด้วยนะครับเพราะดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวคู่ครองคุณเนี่ยนะครับในช่วงเดือนตุลาคมก็มาครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพวินาศถูกไหมฮะอยู่ในภพวินาศพอวันที่3ตุลาคมกันยาช่วงเดือนกันยาเป็นเกษตรถูกไหมครับพอวันที่3ตุลาคมย้ายเข้าตำแหน่งราศีพิจิกไปกลุ่มรักของคุณแต่ตกตำแหน่งเป็นประนะฮะเป็นตำแหน่งเป็นประนั่นหมายความว่าความรักอาจจะมีรู้สึกว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างมีอะไรอารมณ์อ่อนไหวนะเกรี้ยวกราดนะครับหรืออาจจะมีความรักที่หลงงมงายมากก็ได้เมื่อดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูเล็งกันถูกไหมครับจึงทำให้บางทีอาจจะเป็นความรักที่มากจนเกินไปจนเวอร์เกินไปจนคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าหมั่นไส้ก็มีนะครับแต่ว่าความรักอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนี่นะครับก็ควรจะเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับอย่าให้มันหวือหวาจนเกินงามนะครับเอางี้นะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องการงานอย่างโค้ชโอบอกแล้วว่าช่วงเดือนกันยายนดาวการงานทับตำแหน่งภพลาภะโอกาสการงานการค้าการขายการลงทุนของคุณมันดีต่อเนื่องนะครับดีไปเรื่อยๆจะมีแค่ช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมที่ดาวอาทิตย์มาตกตำแหน่งเป็นนิจนะอยู่ตำแหน่งราศีตุลนะครับซึ่งอาจจะมีอ่อนกำลังมีปัญหาในเรื่องการงานเข้ามาบ้างแต่มันระยะสั้นนะแค่เดือนเดียวถูกไหมครับหลังจากนั้นก็เดินมาทับลักเดินไปตำแหน่งการเงินต่างๆมันก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นจะมีอ่อนกำลังอยู่แค่ช่วงเดือนกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นเองนะครับต้องบอกงี้นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภวาสนาการเสี่ยงดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ดาวพระพุธดาวโชคลาภนะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นเกษตรเป็นมหาอุดในช่วงเดือนกันยายนนะครับไปจนถึงตลอดเดือนตุลาคมเลยถูกไหมฮะเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการย้ายตำแหน่งภพวินาศกันแปลว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนอาจจะไม่ดีสำหรับคุณก็ได้ในการเสี่ยงโชคนะครับนะฮะแต่ส่วนเดือนธันวามกรากุมภาไปแล้วโอ้โห perfect มากเพราะฉะนั้นจะมีช่วงที่เสี่ยงโชคไม่ดีก็คือประมาณ กลางเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองนะนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถามว่าคุณจะมีโชคลาภไหมคุณยังอยู่ในเกณฑ์อุดมนะคนลัคนาราศีพิจิกครับตราบใดที่คุณยังมีดาวพระราหูเล็งลักนะฮะก็เรียกว่าในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับถือว่าสุดยอดและที่สำคัญดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งเป็นเกษตรเป็นมหาอุดไม่ว่าอยู่ตำแหน่งราศีมังกรก็ดีหรือไปอยู่ตำแหน่งราศีกุมก็ดีนะครับมันได้ตำแหน่งโยกเกณฑ์กับดวงชะตาคุณเป็นเลิศประเสริฐศรีเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยส่วนในเรื่องของสุขภาพพระนามัยนะครับดาวอังคารนะครับมากุมกับดาวพระอาทิตย์ในช่วงกลางเดือนกันยายนนะครับก็พิถีพิถันนิดนึงนะเมื่อดาวอาทิตย์กับดาวอังคารกุมกันเนี่ยนะครับในตำแหน่งภพลาภะเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าคุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะครับแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างถึงขั้นเลือดตกยางออก ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นให้ระวังระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้ด้วยนะครับและโดยเฉพาะในช่วงวันที่3กันยายนนะครับคุณมีดาวพระเกตเข้ามาเรียงกับดาวพระเสาร์ในภพสหัชชะเกณฑ์โยกหน้าด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ได้ตำแหน่ง ตีโกนต่อกันด้วยกับดาวพระเกตกับลัคนาของคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนก็เป็นได้นะต้องขอย้ำนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิถีพิถันในเรื่องสุขภาพของตัวเองให้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่สุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับต้องรักษาตัวเองให้ดีนะครับไม่ไปเสี่ยงไม่ต้องไปทำอะไรที่มันเกิดปัญหากับชีวิตเป็นอันขาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณดำเนินไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผ่านพ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปแล้วคุณดีมากขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะเข้าปีหน้าปี65เนี่ยโอ้โหยิ่งเรืองรองผ่องอำไพเลยตั้งบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นประคับประคองตัวเองให้ผ่านพ้นในปี64ไปให้ได้นะครับพอเข้าปี65แล้วเนี่ยนะครับชีวิตคุณจะยกระดับดีขึ้นแบบมากมายแบบมากมายต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับเอานะเรื่องการพยากรณ์ดวงน่าจะประมาณนี้นะครับรายละเอียดน่าจะประมาณนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยมีข้อซักถามก็ส่งข้อความมาใต้คลิปได้เดี๋ยวโค้ชโอตอบได้รีบตอบให้กับคุณทันทีเลยนะครับส่วนเนื้อหาส่วนถัดไปนะครับโค้ชโอจะพูดถึงในเรื่องของดวงดาวนำโชคนะฮะในวันที่1สิงหาคมปี 2564 นะครับเพราะฉะนั้นช่วยนิดนึงครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวโค้ชโอจะขอพักทานน้ำแป๊บหนึ่งนะครับนะฮะช่วยกันนิดหนึ่งครับ เอาครับเรามาอธิบายกันในเรื่องของดวงดาวนำโชคนะครับในวันที่1สิงหาคมปี 2564 นะครับ ซึ่งโค้ชโอก็ใช้วิธีการวิเคราะห์นะฮะด้วยหลักการด้วยเครื่องมือนะฮะ3เครื่องมือ4เครื่องมือนะครับเครื่องมือที่1ก็คือการวิเคราะห์ด้วยระบบโหราศาสตร์นะครับ2นะครับใช้วิธีการวิเคราะห์ด้วยระบบดาราศาสตร์นะครับ3ก็วิเคราะห์ด้วยระบบวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นในหลักโหราศาสตร์นะครับว่าถ้าเราจะดูว่าดวงดาวมีความสัมพันธ์ให้โชคให้ผลให้คุณนะครับเราจะต้องวางลัคนา ในวันเวลาดังกล่าวนั้นด้วยเพราะฉะนั้นในวันเวลาหวยออกนะครับโค้ชก็วางลัคนามาแล้วเรียบร้อยนะครับลัคนาสถิตอยู่ตรงตำแหน่งราศีพิจิกครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกมีโชคไหมสุดๆไปเลย <laughs> ไม่มีโชคในคราวนี้มันจะไปโชคคราวไหน <laughs> ถูกไหมครับซึ่งในฝั่งตรงกันข้ามนะครับมีดาวพระราหูเล็งอยู่นะครับปกติในเกณฑ์โหราศาสตร์ก็บอกว่าถ้าดาวใดกุมลักเล็งลักนะฮะหรือมีการโยกในตำแหน่งดีสัมพันธ์กับลัคนาดาวดวงนั้นนะครับจะให้ผลให้คุณเลยนะครับปรากฏว่าในตำแหน่งลัคนานะครับไม่มีแต่เล็งลัคนานะมีคือดาวพระราหูนะครับแต่มันมีดาวดวงเดียวเนาะก็เลยตั้งดูคุณภาพของดวงดาวของดาวพระราหูสักนิดหนึ่งก็เลยใช้กล้องโทรทัศน์ในกล้องส่องดาวเนี่ยครับดู การเดินของดาวพระราหูบ้างจริงๆดาวพระราหูไม่ได้เป็นลักษณะของวัตถุธาตุนะมันเป็นกลุ่มเงากลุ่มก๊าซนะครับที่จับตัวกันที่ทำเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระราหูเท่านั้นเองนะครับมันคือเงานั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าการเดินมีพละกำลังเดินดีไม่มีปัญหาสำหรับดาวพระราหูเลยนะครับแต่ทีนี้มันมีดาวดวงเดียวถูกไหมครับเมื่อเราตั้งกล้องส่องดาวดูเรียบร้อยเราก็ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือครับโดยเอาจุดสมมติคือจุดของลัคนานั่นแหละเป็นจุดสมมติแล้วเราก็หาความสัมพันธ์ของดวงดาวตั้งแต่2ตัวแปรขึ้นไปนะครับโดยใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า multiple linear regression นะครับคือการคำนวณหาสมการ 2 ตัวแปรที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นต่อกันนะครับปรากฏว่ามันก็คล้ายๆกับหลักโหราศาสตร์ที่เรียกว่าระบบนวางจักรนั่นแหละก็เลยจับระบบนวางจักรมาใส่ปุ๊บแล้วก็วางลัคนาในนวางจักรปรากฏว่าลัคนาสถิตในนวางจักรคือตำแหน่งราศีสิงห์ถูกไหมฮะตำแหน่งราศีสิงห์เพราะฉะนั้นในนวางจักรราศีสิงห์มีดาวพระศุกร์กุมอยู่เพราะฉะนั้นดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงที่มีพละกำลังสูงอย่างแน่นอนดาวดวงที่หนึ่งเราได้เรียบร้อยคือดาวพระราหูถูกไหมครับส่วนดาวที่ดวงที่สองคือดาวพระศุกร์ครับเนี่ยชัดเจนมากเลยแต่นี้ในตำแหน่งนวางจักรดาวพระศุกร์กุมอยู่และบังเอิญในตำแหน่งราศีจักรมันมีดาวพระอังคารดาวพระเกตุดาวพระศุกร์อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วมันเกิดมุมสัมพันธ์ต่อกันครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาว พระเกตุดาวพระอังคารดาวเลข3ดาวเลข9มีพละกำลังร่วมแต่เป็นกำลังร่วมน้อยลงนะครับก็เลยจับมาใส่ร่วมด้วยแต่เป็นตำแหน่งรองลงมานะครับคราวนี้เขาเลยไปดูสถิติย้อนหลังกลับมาด้วยครับว่าเวลาหวยออกลอตเตอรี่ออกรางวัลที่1เลขท้าย2ตัวเนี่ยนะครับมันมีอิทธิพลอะไรอีกไหมมีปัจจัยอะไรอีกไหมที่ส่งผลให้ดาวดวงไหนเลขไหนมีพละกำลังบ้างถูกไหมครับก็เลยไปย้อนดูปรากฏว่ามันเห็นสถิติหนึ่งก็คือดาวเพ็ญครับดาวเพ็ญคืออะไรคือดาวที่ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แบบเต็มๆนะครับคือทำให้สุกสกาววาวแวบเลยนะฮะเหมือนอย่างงวดที่แล้วครับที่โค้ชบอกว่าดาวเพ็ญคือดาวพระเสาร์ปรากฏว่าดาวเสาร์ออกทางข้างบนออกทางข้างล่างอย่างนั้นแหละนะครับอย่างนั้นเลยซึ่งในงวดที่1สิงหาคมนี่นะฮะปรากฏว่าดาวเพ็ญคือดาวพฤหัสบดีถูกไหมครับดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นดาวดวงที่3นี่มีพละกำลังสูงคือดาวพฤหัสบดีนั่นแหละครับแต่คราวนี้พอเราเห็นดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นดาวเพ็ญเรียบร้อยนะครับ ในตำแหน่งระหว่างจักรเมื่อเราตั้งกล้องโทรทัศน์ดูปุ๊บมันจะได้ทำมุมปฏิสัมพันธ์ต่อกันในเชิงเส้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าดาวพระพุธนะครับได้พละกำลังของดาวเพนร่วมไปด้วยนะครับจึงทำให้ดาวพระพุธเนี่ยมีพละกำลังสูงเช่นเดียวกันก็เลยหยิบดาวพระพุธมาใส่เป็นดาวที่มีอิทธิพลอีกหนึ่งดวงครับพระนครโลจับไปใส่แนวนอนครับ485จับใส่แนวตั้ง486อย่างนั้นนะครับไปสลับกันเอาแล้วกันแล้วก็มีดาวพระอังคารดาวพระเกตสีฟ้าเห็นไหมครับตรงมุมขวามือด้านบนนะครับมาใส่เป็นตัวรองเอาไว้นะครับก็เลยจับคู่ดาวเด่นจับคู่ดาวรองให้นะครับดาวเด่นก็จะมี8 5 5 8 8 6 6 8 8 4 4 8 6 4 4 6 5 4 4 5 5 6 6 5อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือดาวเด่นเลยนะครับส่วนในตำแหน่งดาวรองนะครับในตำแหน่งดาวรองนะครับก็ได้ทำมีการตั้งกล้องโทรทัศน์ดูเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้การคำนวณดูเนี่ยฮะปรากฏว่าในช่วงเวลาหวยออกเนี่ยดาวพระอังคารกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งกันนะครับ180องศาตรงเดะเลยนะครับนั่นหมายความว่าดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีก็มีโอกาสนะแต่โค้ชโอจับมาเป็นดาวรองครับเป็น 3553 3883 3443 3663 1881 7887 8008 2002 3993 ไปด้วยนะครับเอ๊ะทำไมมี 0220 ด้วยโค้ชโอเพราะว่าบังเอิญลัคนาสถิตตำแหน่งราศีพิจิกเนี่ยนะครับมันอาจจะเลื่อนไปตรงตำแหน่งราศีเมษได้ถูกไหมครับซึ่งมีดาวอังคารเอ้ยโทษทีมีดาวพระจันทร์กับดาวมฤตยูอยู่ตรงนั้นถูกไหมครับเพราะนั้น2002อาจจะเป็นผล ก็ได้ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ไปลองลุ้นพิจารณาดูแล้วกันนะครับอย่างงวดที่แล้วมีคนซื้อตามโค้ชโอทุกตัวเนี่ยนะครับเขาก็ถูก7007ไปนะครับนะฮะก็ขอให้ท่านโชคดีหลายคนก็มาทำบุญร่วมบุญกับโค้ชโอไปเยอะแยะมากมายนะครับเอานะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับยิ่งในท่านไหนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอเนี่ยนะครับขอให้ผลบุญของโค้ชโอนี่หนุนนำท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวยกันไปเลยนะครับนะฮะแล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะบูชาเหรียญที่ระลึกที่เป็นเหรียญแห่งความเป็นมงคลนะครับคือเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับซึ่งในหนึ่งเหรียญมีทั้งหลวงพ่อโสธรด้วยมีทั้งหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยในเหรียญเดียวกันนะครับในราคาเหรียญละ599 บาทเท่านั้นถ้าท่านสั่งจอง2เหรียญพร้อมกันครับรับไปเลยครับในราคาพิเศษ999 บาทเท่านั้นพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้าส่งได้เลยนะครับที่หมายเลข095 216 4888 นะครับครับติดต่อโค้ชโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของโค้ชโอนะครับไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกันขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ช